ครูบาบุญชุ่มแม่นราวกับตาเห็น ประตูถ้ำเปิดพาสิบสามชีวิตกลับบ้าน นาทีนี้ชื่อของครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร แห่งวัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพงรัชฉาน ได้รับการขนานนามอย่างทั่วหน้า ในฐานะของพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่ง ในสังคมไทย ที่มีความเชื่อในเรื่องราวของปาฏิหาริย์กันอยู่ ทันทีที่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที วันที่สองกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อเจ้าหน้าที่ได้พบ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ครูบาบุญชุ่ม ได้เดินทางมาทำพิธีเปิดตา และแผ่เมตตา ก่อนจะทำพิธีภายในถ้ำหลวง โดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็ก และโค้ช สิบสาม ชีวิต เดินทางเข้าไปด้วย ก่อนหน้านั้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่ เก้า มิถุนายน ครูบาบุญชุ่ม ได้เดินทางมาทำพิธีถอนคืด บริเวณปากทางเข้าถ้ำ โดยนำไก่และกระต่ายสีขาว มาทำพิธีเปิดทางแลกกับทั้ง สิบสาม ชีวิต ให้เจอทางออกจากถ้ำหลวง ตามความเชื่อของคนไทยในท้องถิ่น โดยมีครอบครัวญาติพี่น้องทั้ง สิบสาม ชีวิต ของชาวบ้านทั้งไทย เมียนมา ที่ศรัทธาครูบาบุญชุ่ม มาร่วมพิธี พร้อมกับแผ่เมตตาให้กับเจ้าแม่นางนอนที่เชื่อว่า สิงสถิตอยู่ในที่ถ้ำหลวงแห่งนี้ โดยหลังทำพิธีสองวันนั้น ครูบาบุญชุ่มได้กล่าวไว้ว่า เด็กๆยังมีชีวิตอยู่ อีก สองถึงสาม วันจะได้เจอ และแล้วค่ำคืนของวันที่สองกรกฎาคม ก็พลันเกิดปาฏิหาริย์เมื่อพบทั้ง สิบสาม ชีวิตยังดำรงอยู่ แต่ก่อนหน้าจะพบเจอทั้ง สิบสาม ชีวิต เมื่อครั้งที่ครูบาบุญชุ่มได้ทำพิธีในครั้งแรกนั้น ก่อนทำพิธีได้เกิดฝนตกอย่างหนัก แต่เมื่อครูบาชุ่มเริ่มทำพิธี ฝนที่ตกหนักได้หยุดลงช่วงหนึ่ง สร้างความตกตะลึงให้กับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านมาแล้ว แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ การเดินทางมาทำพิธีของครูบาบุญชุ่มนั้น เพราะมีเรื่องเล่าขานถึงความเกี่ยวพันระหว่างท่านกับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ เมื่อคุณณัฐนุชประเสริฐทอง ได้ฝันว่าเจ้านางดอยนางนอน ชื่อว่าเจ้านางปิ่นคำ อยากให้ครูบาบุญชุ่มมาโปรดนาง โดยรอมานานกว่า สามร้อย ปี ที่สอดรับกับเรื่องราวจากคำบอกเล่าของลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่ม ว่าชาติที่แล้วครูบาเกิดเป็นคนเลี้ยงม้า ตามตำนานเล่าขานอันเป็นที่มา ของชื่อถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนหรือดอยนางนอนว่า มีเจ้าหญิงเมืองเชียงรุ้งสิบสองปันนาประเทศเมียนมา พบรักกับคนเลี้ยงม้า ซึ่งเป็นคนละฐานะกัน ซึ่งพากันหนีมาอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นป่า คนเลี้ยงม้าบอกจะออกจากถ้ำไปหาน้ำ แต่ทหารเจ้าของหญิงมาเจอจึงฆ่าคนเลี้ยงม้าตาย เมื่อเจ้าหญิงทราบจึงใช้ปิ่นปักผมแทงไปที่ขมับตัวเอง จนเลือดไหลออกมาเป็นสาย กลายเป็นแม่น้ำแม่สายในทุกวันนี้ และพระวรกายของพระองค์ที่นอนเหยียดยาวจากทิศใต้จรดทิศเหนือ ก็กลายเป็นดอยนางนอนจนทุกวันนี้ โดยส่วนของพระอุทรคือท้องก็เป็นดอยตุง กล่าวสำหรับปูมหลังครูบาบุญชุ่ม มีชื่อเดิมว่าบุญชุ่มทาแกง เกิดเมื่อวันอังคารที่ห้ามกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เวลา เก้านาฬิกา ขึ้นสามค่ำเดือนสี่ ที่บ้านแม่คำหนองบัว ตำบลแม่คำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรของพ่อคำล่า ทาแกง และแม่แสงล่าทาแกง แต่ก่อนแม่แสงล่าจะตั้งครรภ์ครูบาบุญชุ่มนั้น ได้ฝันว่าได้ขึ้นภูเขาไปไหว้พระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่เหลืองอารามงามมากนัก ได้บวชเรียนตามปณิธานที่ตั้งไว้ตั้งแต่เยาว์วัย โดยบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ณ วัดศรีบุญยืน ตำบลศรีดอยมูล ป่าถ่อน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย มีพระครูหิรัญเขกคณารักษ์ เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง และเจ้าคณะอำเภอเชียงแสนเป็นพระอุปัชฌาย์ ขณะเป็นสามเณรได้จำพรรษายังวัดต่างๆ ทั้งในไทยพม่าและเนปาล โดยพรรษาที่หนึ่งถึงสอง ได้จำพรรษาที่วัดบ้านดอยธรรมประสิทธิ์ ตำบลป่าสัก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย พรรษาที่สาม จำพรรษาที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย พรรษาที่สี่ จำพรรษาที่วัดทุ่งหลวง ตำบลแม่แตง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พรรษาที่ห้าถึงพรรษาที่หก จำพรรษาที่วัดจอมแจ้ง บ้านกรวดขี้เหล็ก ตำบลจอมแจ้ง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ พรรษาที่เจ็ด จำพรรษาที่วัดเมืองหนองป่าหมากนอ บ้านห้วยน้ำราก อำเภอแม่สัน จังหวัดเชียงราย พรรษาที่แปดถึงพรรษาที่เก้า จำพรรษาที่วัดพระธาตุจอมศรี ดับเพมุงเมือง วัดพระนอนเมืองพงพม่า พรรษาที่สิบ จำพรรษาที่วัดอนันทกุฎีวิหาร กรุกัดปันธุประเทศเนปาล บรรพชาเป็นสามเณรสิบพรรษา และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หลังอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ได้จำพรรษาที่วัดพระธาตุจอมศรีดับเพมุงเมือง วัดพระนอนเมืองพงพม่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จำพรรษาที่วัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพงพม่า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จำพรรษาที่สวนพุทธอุทยานใกล้พระธาตุดอยเรือง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จำพรรษาที่ห้วยดอนเรือง ใกล้พระธาตุดอนเรือง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จำพรรษาที่ดอยป่าไม้เป่า ใกล้พระธาตุดอนเรือง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จำพรรษาที่ถ้ำห้วยรัง บ้านหมู่เซอร์จากู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ จำพรรษาที่ถ้ำพระพุทธบาทผาช้าง ระหว่างเมืองแฮะเมืองขัน เขตว้าแดง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำพรรษาที่ถ้ำผาจุติง ประเทศปูตาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำพรรษาที่ถ้ำพระพุทธบาทผาช้าง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จำพรรษาที่ถ้ำน้ำตกเมืองแสนหวี สีป้อชายแดนพม่าจีน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จำพรรษาที่ถ้ำผาจุติง ประเทศภูฏาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำพรรษาที่กองร้อยทหารตะเวนชายแดน เมืองปูนาคา ด้วยครูบาบุญชุ่มได้รับความเคารพนับถือจากทั้งชาวไทยใหญ่ ชาวพม่า ชาวลาว ชาวเขา และบริเวณชายแดนจีนและลาว ทำให้รัฐบาลทหารพม่าไม่พอใจ เห็นว่าครูบาบุญชุ่มเป็นภัยต่อความมั่นคงพม่า โดยทำให้ชาวไทยใหญ่ไม่นับถือพระพม่า และยังฝักใฝ่ประเทศไทย จึงพยายามกีดกันขัดขวาง ไม่ให้ครูบาบุญชุ่มปฏิบัติศาสนกิจ ครูบาบุญชุ่มจึงได้เดินทางกลับประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์บ้านแม่ลัว ตำบลท่าข้าวเปลือก อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จำพรรษาที่ถ้ำผาแดง ตำบลสันทราย อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาได้จำพรรษาที่วัดถ้ำราชคฤห์ ตำบลบ้านอ้อน อำเภองาว จังหวัดลำปาง โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม ครูบาบุญชุ่มได้ตั้งสัจจะจะถือศีลบำเพ็ญเพียรในถ้ำสามปี สามเดือน สามวัน สามชั่วโมง สามสิบสามนาที ไม่มีการปรงผม ไม่ฉันอาหารใดๆ ฉันเพียงผลไม้ที่ลูกศิษย์หาได้ตามป่านำมาถวาย และไม่รับกิจนิมนต์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน และท่านได้ออกมาจากถ้ำเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อร่วมงานอาสาฬหบูชา เทศนาสั่งสอนรวม สามวัน และกลับเข้าสู่กรรมฐานต่อเป็นเวลา สาม เดือน ในช่วงเช้าพรรษาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ก่อนออกจากถ้ำเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นวันออกพรรษาในสภาพผมยาวรุงรัง และหนวดเคราที่งอกยาว ต่อมาในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครูบาบุญชุ่มได้เดินทางไปยังวัดพระธาตุดอนเรือง เมืองพง จังหวัดเชียงตุง เพื่อโปรดญาติโยม โดยไม่มีกำหนดเดินทางกลับเมืองไทย โดยครั้งนี้ทางพม่าได้ออกบัตรประจำตัวพระภิกษุถวาย แก่ครูบาบุญชุ่ม ทำให้สามารถเดินทางเข้าออกพม่าได้อย่างสะดวก ครั้งนั้นเมื่อเดินทางถึงท่าขี้เหล็กรัฐฉานประเทศพม่า มีประชาชนชาวไทยใหญ่พม่า ออกมาแห่ต้อนรับกันอย่างแน่นหนาเต็มท้องถนน ด้วยครูบาบุญชุ่ม เดินทางออกจากพม่ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเพิ่งมีโอกาสได้กลับไป นับแต่บรรพชาเป็นสามเณรจนกระทั่งอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วนั้น ครูบาบุญชุ่มได้ก่อสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆ ทั้งในไทยพม่าและลาว ไม่ต่างไปจากครูบาศรีวิชัยที่ได้เคยทำไว้ในอดีต และด้วยเหตุที่ครูบาบุญชุ่มมีวัดปฏิบัติ ด้านวิปัสสนากรรมฐาน เข้านิโรธกรรมบำเพ็ญเพียร ในถ้ำเป็นกิจ จึงได้รับการยกย่องเป็นครูบา ซึ่งเป็นคำยกย่องพระภิกษุจากประชาชน ตามประเพณีของชาวยวนแบบชาวเหนือ และด้วยวัดปฏิบัติของครูบาบุญชุ่ม เป็นที่ศรัทธาของชาวไทยทางภาคเหนือ ชาวฉาน ชาวเขาบางเผ่า ตลอดจนชาวลื้อ ชาวเขิน ล้วนเชื่อว่าครูบาบุญชุ่ม เป็นตนบุญ อย่างที่มีความเป็นศรัทธาต่อครูบาศรีวิชัยในอดีต ความหมายของตนบุญนั้น ย่อให้ถึงแก่นคือพระโพธิสัตว์ ซึ่งจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต กิจกรรมของพระโพธิสัตว์ในเชิงรูปธรรมที่มองเห็นได้ก็คือ การลงมาช่วยให้ชาวบ้านรานช่องได้บุญ ด้วยการเป็นแกนระดมกำลังในการก่อสร้างหรือบูรณะแหล่งศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา เช่นพระธาตุ คือพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ วัดเก่าที่ร้างหรือเสื่อมโทรม และอาจมีสาธารณูปโภคที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมด้วย ขอให้สังเกตว่าตนบุญ คือพระโพธิสัตว์ ในประเพณีพุทธศาสนาแบบยวน แตกต่างจากพระอรหันต์ ซึ่งได้บำเพ็ญเพียรจนตนเองพ้นทุกข์ แต่ไม่ได้เป็นสะพานเชื่อมโยงให้ชาวบ้านเข้าถึงบุญ ไม่ได้ฟื้นฟูพระศาสนาที่เสื่อมโทรมให้กลับมาดีเหมือนเก่า ศรัทธาที่มีต่อครูบาบุญชุ่มไม่ได้เพิ่งมี เกิดขึ้นหลังทำพิธีถ้ำหลวงและพบ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า ที่ติดอยู่ในถ้ำถึง เก้า วัน อย่างรอดปลอดภัยดี แต่เกิดขึ้นมายาวนานแล้ว และไม่เพียงแต่ชาวบ้านธรรมดาเท่านั้น เพราะเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูบาบุญชุ่มยังไปเยี่ยมให้กำลังใจพลเอกอาวุโสหม่องเอวัย แปดสิบเอ็ด ปี ซึ่งวางมือจากการเมืองพร้อมพลเอกอาวุโสตานช่วย อีกทั้งเมื่อทำพิธีเปิดถ้ำช่วย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เสร็จแล้ว ขณะเดินทางกลับ ครูบาบุญชุ่มยังได้กล่าวท่ามกลางสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่ และประชาชนที่เดินทางมาส่งที่รถว่า ต้องทำข่าวให้ดีนะ ทำข่าวให้เรียบร้อย ให้กำลังใจทุกคน ให้ทุกคนโชคดีมีความสามัคคี ขอให้ประเทศไทยได้เลือกตั้งเร็วๆ เหมือนประเทศพม่า สาธุ เปิดตำนานอาถรรพ์ลี้ลับ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ในวนอุทยานขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยนางนอน ซึ่งมีสภาพเป็นป่าเบญจพรรณที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ มีไม้ไผ่ขึ้นตลอดตามแนวทางลำห้วยและลำธาร ลักษณะที่เห็นจะเป็นส่วนมือขวา ส่วนหัวหน้าอก และลำตัวอย่างชัดเจน ดอยนางนอนเป็นทิวเขารูปผู้หญิงสยายผม นอนทอดกายยาวขนาบไปกับถนนในเขตอำเภอแม่จันและอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เป็นที่ตั้งของพระธาตุดอยตุง สำหรับเทือกเขาดอยนางนอนนี้ มีจุดสูงสุดก็คือผาช้างมูบ ซึ่งมีความสูงจากน้ำทะเลประมาณ แปดร้อยสามสิบ เมตร โดยถ้ำนางนอนเป็นถ้ำที่กว้างใหญ่ ภายในถ้ำมีน้ำซับตลอดทั้งปี และจะมีน้ำไหลในช่วงฤดูฝน มีหินงอกหินย้อยสวยงาม ซึ่งเป็นถ้ำที่อาถรรพ์ลึกลับ มีความกว้างใหญ่และลึกมาก ข้อมูลจากกองอุทยานว่ามีความยาวประมาณ สิบ กิโลเมตร โดยชาวบ้านแถบนี้ต่างรู้ดีถึงเรื่องอาถรรพ์และความลี้ลับที่อยู่ภายในถ้ำ จึงไม่มีใครย่างกรายเข้ามา โดยมีตำนานเล่าขานถึงความลี้ลับมากมาย หากจะเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ตามความเชื่อ ต้องขออนุญาตจากผู้ที่ดูแลถ้ำ และเข้าไปชมด้วยความสงบ ห้ามส่งเสียงดัง และพูดจาในสิ่งที่ไม่ควร ตำนานดอยนางนอน ตำนานเรื่องแรกเล่ากันว่า นานมาแล้วณเมืองเชียงรุ้ง สิบสองปันนา มีเจ้าหญิงองค์หนึ่ง มีพระสิริโฉมงดงามเป็นอย่างยิ่ง ได้แอบรักกับชายเลี้ยงม้าในวัง อันเป็นการผิดกฎตามโบราณราชประเพณี จึงต้องหลบหนีตามกันมา จนกระทั่งถึงที่ราบแห่งหนึ่งใกล้แม่น้ำโขง ช่วงเวลาที่ทั้งคู่หลบหนีมาด้วยกันนั้น เจ้าหญิงก็ทรงพระครรภ์ได้หลายเดือนแล้ว จึงเสด็จต่อไปไม่ไหวนางจึงบอกพระสวามีว่าจะประทับรออยู่ที่นี่ ส่วนสวามีก็บอกนางว่าจะไปหาอาหารมาให้ อย่าไปไหนนะ ว่าแล้วชายหนุ่มก็เดินทางออกไปหาอาหารในป่านั้น แต่ทว่าชายหนุ่มนั้นจากไปนาน ไม่กลับมาเสียที พอเจ้าหญิงมาได้ทราบข่าวอีกที ปรากฏว่าชายหนุ่มผู้นั้นถูกฆ่าโดยทหารของพระราชบิดาของเจ้าหญิง ซึ่งก็ได้สะกดรอยตามมาตลอดนั่นเอง ด้วยความเสียพระทัยยิ่ง นางจึงใช้ปิ่นปักผม แทงพระเศียรของพระองค์จนโลหิตไหลออกมาเป็นสาย จนถึงแก่พระชนชีพ และสายพระโลหิตที่ได้หลั่งไหลออกมานั้น ได้กลายมาเป็นต้นแม่น้ำแม่สายในทุกวันนี้ ส่วนพระวรกายของพระองค์ที่นอนเหยียดยาว จากทิศใต้จรดทิศเหนือ ก็กลายเป็นดอยนางนอนจวบจนทุกวันนี้ และส่วนของพระอุทรคือท้อง ก็เป็นดอยตุง เส้นทางที่จะไปยังอำเภอแม่จันนั้น มีขุนเขาทอดตัวกลายผู้หญิงนอนเหยียดยาว จึงเรียกว่าดอยนางนอน เดิมชื่อ ดอยตายสะหรือดอยสามเศร้า ซึ่งได้สอดคล้องกันกับตำนานเหล่าจก เทวบุตรอย่างแนบแน่น โดยส่วนที่ศีรษะเรียกว่าดอยจ้อง หรือดอยจิ้งจ้อง เดิมเรียกดอยนี้ว่า ดอยท่าหรือดอยต้า เป็นดอยของลูกชายปู่เจ้าเหล่าจก ที่รอคอยพ่อ ดอยลูกถัดมาเรียกว่า ดอยย่าเท่า ซึ่งเป็นภรรยาของปู่เจ้าเหล่าจก ส่วนดอยอีกลูกหนึ่งคือดอยดินแดง หรือดอยปู่เจ้าลาวจก หรือเป็นที่รู้จักกันดีในนามของดอยตุง เชื่อกันว่าดอยทั้งสามนี้ เคยเป็นที่อยู่อาศัยของลาวจักรราช ผู้เป็นต้นราชวงศ์ของพญามังรายก่อนที่จะเคลื่อนย้ายมาสร้างเมืองหิรัญนครเงินยาง เหนือดอยดินแดงเป็นที่ประดิษฐานพระธาตุดอยตุง อันถือเป็นปฐมธาตุแห่งแรกของภาคเหนือ ส่วนอีกตำนานเล่าว่าเจ้าหญิงเมืองผู้กาม ออกตามหาเจ้าชายที่นางรักนางออกรบ มีผู้คนล้มตายมากมาย และขยายอาณาเขตมาเรื่อยๆจนมาถึงเวียงสี่ทวง จึงพบกับเจ้าชาย แต่ปรากฏว่าเจ้าชายนี้หายไปกับสาวสวยชาวเวียงนี้อีกครั้ง นางรู้สึกเศร้าสลดจนตรอมใจตาย ก่อนตายได้ตั้งจิตอธิษฐานให้ร่างของนางกลายเป็นเทือกเขาที่ชาวบ้านพากันเรียกว่าดอยนางนอน ซึ่งน้ำตาที่ไหลรินกลายเป็นขุนน้ำนางนอนส่วนไพร่พลก็กลายมาเป็นชนเผ่าหลากชาติพันธุ์บนภูเขาแห่งนี้ และยังมีตำนานซึ่งเกี่ยวกับพระธาตุจอมนาคอีกหนึ่งเรื่อง มีเรื่องว่าพญาครุฑลักพาลูกสาวพญานาคมาแอบซุกซ่อนอยู่ในเทือกเขาแห่งนี้ พญานาคผู้เป็นพ่อออกตามหาก็พาพบลูกสาวนอนอยู่กับพญาครุฑในบริเวณที่เป็นต้นน้ำ ปัจจุบันเรียกว่าขุนน้ำนางนอน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระธาตุดอยตุง พญานาคขอลูกสาวคืน แต่ทางด้านพญาครุฑขอแลกกับทองคำ ทุกวันนี้แหล่งน้ำที่พญานาคนำทองคำขึ้นจากบาดาล มาแลกกับลูกสาวนั้นเรียกว่าหนองตานาค บริเวณที่พญานาคส่งทองคำให้พญาครุฑนั้นเรียกว่าหนองละกาแปลว่าพญานาคลาจากสัตว์พวกนกกากลับบาดาล ทองคำถูกนำไปเก็บไว้ที่ถ้ำสายคำหรือถ้ำสายทอง และก่อนกลับไปพญานาคจึงสร้างพระธาตุจอมนาคหมายไว้